เชิงนิเวศนะฮะดังนั้นเนี่ยนะ
ที่ใดไม่มีป่าชายเลน
ในส่วนที่เกี่ยวกับ
หากเกิดคลื่นยักษ์สึนามิขึ้นมาพื้นที่นั้นเป็นอันว่าเสียหาย
มวลชน เราก็ต้องดำเนินการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนิเวศนะเรื่องปลูกป่าชายเลนเรื่อง
แต่พื้นที่ใดมีป่าชายเลนอยู่แล้วป่าชายเลนจะซัดคลื่นเหล่านั้น
ป่าเรื่องการ สร้างแนวพื้นที่ป้องกันผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องในลักษณะนั้นทั้งหมด
มิให้ประชาชนที่อยู่บนฝั่ง ต้องประสบความเดือดร้อนแต่อย่างใด
ประกอบกับ 84 พรรษาในหลวง
อย่าลืมนะครับ
เราก็รวม2 โครงการเข้ามา
วันนี้เราปลูกต้นไม้ถวายในหลวงนะครับ
นอกจากจะได้นิเวศแล้วก็ยังถวายในหลวงด้วย
เราไม่ได้ปลูกเพื่อให้มันโตเฉยๆ
นี่คือวัตถุประสงค์หลักของเราครับ
แล้วนอกจากโครงการ
แม้ว่าอนาคตเราจะสิ้นลมกันทุกคน แต่ต้นไม้มันก็ยังอยู่ไปยาวนานแสนนาน
CSR
อ๋อครับจริงๆแล้วในแต่ละนิคม
วันนี้เราปลูกครับพรุ่งนี้มีคณะอื่นมาปลูกอีกช่วยกันปลูกเรื่อยๆช่วยกันปลูกคนละต้น
เองเรา จะเน้นเรื่อง CSR เป็นอย่างยิ่งนะฮะ
ไม่ช้าหรอกครับประเทศไทยก็จะมีแต่สีเขียวทั้งประเทศ
ก็ CSR ของบางปูนี่ก็จะมีหลายเรื่องตั้งแต่เรื่อง ชุมชน รอบข้างนิคมการป้องกันสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้วก็เรื่องป่าชายเลน
เดินไปลองสังเกตนะครับต้นไหน ต้นสีดำนั่นคือแสมอะไร
นิคมอุตสาหกรรม
ต้นไหน
ได้วาง
กลุ่มต้นและใบมีสีแดงๆ
ระยะสั้นระยะ
ใบย้อยลงมานั่นต้นอะไรนะ เดี๋ยวผมไปตรงนู้นลองให้คำตอบด้วยนะลูก
ยุทธศาสตร์นี่นะครับ ของบางปูเองเนี่ยต้องถ่ายมาจากยุทธศาสตร์ขององค์กรของการนิคมเลยการนิคมในปี
นี่ เรายังมีหมวกอยู่หลายใบมีเสื้อหลายตัว
57 นะฮะแผนระยะยาวของเราเนี่ยนะทุกนิคมของเราเนี่ยจะเข้าสู่ความเป็นอุตสาหกรรมนิเวศบางปูก็เป็นส่วนหนึ่งบางปูนี่เข้าตั้งแต่ปี 54 นะฮะก็เริ่มดำเนินการว่าแผนปฏิบัติการของบางปูจะเน้นเข้าสู่ความเป็นอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ
ค่ะและในด้านของในขณะนี้ค่ะนิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ยมีการปลดคนงานออกเนี่ยแต่ในขณะที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูเนี่ยมีการแบบรับพนักงานเพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน อุตสาหกรรมอาหารค่ะท่านมีความคิดในจุดนี้บ้าง
ปัจจุบันนี้จริงๆแล้ว ปัจจุบันนี้การฟื้นตัวของประเทศเรา คนงานนี่ กลับขาดแคลนนะครับไม่ปลดคนงานแล้วปัจจุบันนี้ กำลัง คนงานขาดแคลนด้วยซ้ำไปนะครับ
ก็เลยมีนโยบายในการที่จะรับพนักคนงานเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องคือเราไม่ได้มีการปลดคนงาน
ใช่ครับ มีการขยายตัวฮะ
ค่ะ แล้วสาเหตุที่เรารู้สึกว่าต้องเกิดการขยายตัวเนี่ยเป็นเพราะอะไรคะเพราะแรงงานขาดแคลนใช่ไหมคะหรือว่า
อ๋อไม่ฮะมันจริงๆแล้วเศรษฐกิจตอนนี้เป็นเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมันเป็นทางขาขึ้นดังนั้นนี่แปลว่าผู้ประสงค์ที่จะมาลงทุนประกอบการก็มีการขยายตัวของการประกอบกิจการก็ต้องการคนงานเพิ่มขึ้น
เพราะ ค่ะแล้วท่านมีมุมมองอย่างไรบ้างคะกับนายกหญิงคนแรกของ
<laughs> จริงๆแ
คิดว่าจะมีส่วนในการช่วยผลักดันอะไรได้บ้าง
ล้วก็ดูจากนโยบายนะฮะก็จากนโยบายในการหาเสียงเราก็หวังว่าเมื่อนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติแล้วก็จะเป็นผลดีกับประชาชนคนไทยทุกคน
ค่ะแล้วท่านอยากให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในอุตสาหกรรมยังไงบ้าง
ภาครัฐนะฮะจริงๆแล้วเราเองก็เป็นภาครัฐนะฮะเราก็เป็นรัฐอยู่แล้วปัจจุบันนี้เรา
ที่ช่วยผลักดัน
ก็จะรับนโยบาย จากทางรัฐในการดำเนินการในส่วนที่สำคัญนะฮะไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องเศรษฐกิจชายแดน
ใช่ครับ
นโยบายเรื่อง กระจายการเจริญไปสู่ภูมิภาคนะฮะ เราก็ต้องไปนะเราจะเห็นว่าเราลงไปถึงใต้นิคมฮารานเราจะขึ้นไปเหนือไปเชียงของเราจะออกไปตะวันออกเฉียงเหนือเราจะไปตะวันตกไปเมืองกาญเราจะออกไปทั่วประเทศครับ
อ๋อคือเน้นกระจายให้ทั่ว
เราจะกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาค โดยการสร้างงาน
แล้วในด้านของสเปคของรัฐบาลใหม่อะค่ะกระทรวงเศรษฐกิจจะต้องเป็นอย่างไรคะ
<laughs> จริงๆแล้วนี่มันจะเกินผมแต่จริงๆแล้วเราก็อยู่ภายใต้กระทรวงเศรษฐกิจอยู่แล้วนะฮะเราอยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมเราเป็นกลไกของกระทรวงอุตสาหกรรมดังที่ได้เรียนไว้นะครับกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยภารกิจหลักของเราคือการกระจายความเจริญไปสู่ภาคโดยการประกอบกิจการอุตสาหกรรมนะฮะเราก็เป็นกลไกหนึ่งในการสร้างตัวนั้น
ครับ แล้วไอ้ นโยบาย300 บาทค่าแรงอย่างเงี้ยคิดว่าส่งผลกระทบต่อนิคมนี้ไหม
ส่งผลกระทบไหมนะบางส่วนนะในนิคมเนี่ยนะ มันแล้วแต่ลักษณะนิคมบางนิคมนะจะเป็น high technology อยู่แล้วเช่นแถวมาบตาพุด
ครับ
นะบางนิคมที่จะต้องเป็น labor intensive คือใช้คนเยอะนะก็แล้วแต่ลักษณะของนิคม นะแต่โดยปกติแล้วหลายๆแห่งพนักงานในนิคมนะเป็น มีทั้งผู้ชำนาญหมายถึงว่าเป็น skill labor กับเป็น labor ธรรมดาดังนั้นถ้า skill labor ใน300 บาทผมเข้าใจว่าไม่เป็นปัญหาหรอกนะครับ
สบายแล้ว
ครับ
ก็เท่านี้แหละครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมาก